กราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC เมิดทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องหมีน้อยสาวผู้ไทยอีกคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้สามีก็สิมาแกงหน่อไม้อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อาหารหลักก็คือหน่อไม้พี่น้องเนาะ ช่วงนี้ฤดูฝนนะ หน่อไม้ก็ออกหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เอื้อยคันธลีเพิ่นไปนา เพิ่นไปยามแยง แล้วเพิ่นเอาหน่อไม้มาพร้อมพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ซางไพ เพิ่นเฮ้อสามีแกงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสามีสิมาแกงหน่อไม้อีกนะทุกคนมื้อนี้
นี่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นปลาที่เอื้อยคันธลีเฮาเพิ่นได้มานะ เพิ่นไปยามแยงแล้วเพิ่นได้ปลามาทั้งปลาค้อ ปลานิล ปลาน้อย แล้วก็หน่อไม้เพิ่นได้มา มาฮอดแล้วก็ค้างหม้อพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นกะปูนาพี่น้อง มาฮอดแล้วก็แม่เพิ่นก็สิแกงปลากินงายพี่น้องเนาะ อยากกินข้าวแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนบ่ายแล้วเนาะ แม่เพิ่นก็สิแกงปลากินก่อนนะ ส่วนหน่อไม้นะก็เดี๋ยวสามีสิแกงตามหลังเนาะทุกคน หม้อฮ้อนแล้วก็เฮาก็เอาปลาลงไปเลยพี่น้องนี่ มื้อนี้แม่เพิ่นแกงปลาพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแฮงแล้วเนาะ บ่ทันใจ เฮ็ดเองเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวงายนำเดียวเนาะ มื้อนี้กินแกงปลานะ แล้วก็เอื้อยคันธลีเพิ่นก็สิจี่กะปูเนาะ นี่จี่ปูนาพี่น้อง ท่ามือเพิ่นว่า แกงสุกแล้วก็มาตักกินข้าวเลยพี่น้องเนาะ กินแกงปลาแซ่บๆ มื้อนี้มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวงายนำเดียวพี่น้อง มื้อนี้ก็มีน้องชายสมจิต แม่สามี แล้วก็พ่อ แล้วก็หลานชาย เอื้อยคันธลีเฮาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวยาแล้วบัดนี้สามีก็สิมาแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ
ป้าพี่น้อง ไปแกงหน่อไม้ ช่วงนี้สามีก็แกงหน่อไม้ดุๆ ทุกคน นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นหน่อไม้แล้วก็ผักสะแงะนาที่เอื้อยคันธลีเฮาเอามาพี่น้อง นี่เพิ่นเอาเครื่องมาให้ครบเลยนะนี่ หน่อไม้ก็เพิ่นใบมาให้เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปล้างจักแกงกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ทุกคน หน่อไม้หกโดงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปแกงนะ เอื้อยคันธลีเพิ่นไปนาก็มีได้แต่หน่อไม้กับปลานะพี่น้อง นี่ได้กะปู เพิ่นว่ากะปูนาหลายโตเติบนะนี่ มีแต่โตกล้ามใหญ่ๆ พี่น้องนี่ ผู้เลิกพี่น้องมักกินกะปูนาเนาะ มักเฮ็ดเมนูเลิกกินพี่น้องคอมเมนต์บอกเอลมีนะ สามีแม่นจี่นะพี่น้อง จี่ป่นกินกะแซ่บนะพี่น้อง หรือว่าทอด ทอดกินกับตำบักหุ่งกะคักพี่น้องเนาะ นี่กล้ามใหญ่ๆ มาเนาะ นี่ทุกคน ปูนากล้ามใหญ่ป้านี่ จี่ป่นแซ่บๆ พี่น้อง จี่ป่นเชิญ กินกับมะแตงกะคักนะพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็กับหมูอยู่นะทุกคน เดี๋ยวแล้วเฮาจังค่อยเฮ็ดกินนำหลังพี่น้อง กะปู เดี๋ยวสามีสิแกงหน่อไม้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสามีก็มาล้างหน่อไม้จากหน่อไม้พี่น้องเนาะ หน่อไม้กับเปื้อนจักหน้อย มีเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ใส่ปูนาเนาะจ้อย มาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ใส่ปูนา นี่ทุกคน นี่ทุกคน ผ่าแล้วก็ได้หน่อขาวๆ งามๆ แบบนี้นะ เดี๋ยวเอาไปต้มให้มันจืดก่อนพี่น้องเนาะ เฮายังใส่เครื่องปรุงนะ กะคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สำหรับวิธีแกงหน่อไม้เฮากะ <laughs> ค้างหม้อเนาะ ค้างหม้อต้มหน่อไม้ให้มันจืดก่อนนะ นี่หน่อไม้ของเฮา เดี๋ยวเราก็สิเอาผักสะแงะไปล้าง นี่พี่น้อง ตัวที่มันมีเงา มีขี้ดินเนี่ยเราก็สามารถเอาไปปลูกก็ได้นะพี่น้องนะเดี๋ยวเก็บไว้เนาะลงไปปลูกอยู่ในเฮือนนี่พี่น้องเรายังไปหาง่าย อันนี้มันเราเอามาแต่ทงหน้าพุ่นนะพี่น้องนะ เดี๋ยวตัวที่เรายึดใช้เรากะ เด็ดตีนเอาพี่น้องเนาะเด็ด เงาออกนะ เอาตัวที่มันมีดินออก ล้างเลยในน้ำเนาะพี่น้องเพื่อความสะอาด นี่นะทุกคน ผักของเฮาก็ล้างแล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็ซื้อหลายๆ เลยพี่น้อง ให้มันหอมๆ เนาะ ซื้อผักจะแงะหน้าลายนะ หอมแซ่บนะพี่น้อง แกงหน่อไม้ มีเท่าเฮาตำมะเขือพี่น้อง บัดนี้เฮาซื้อแกงหน่อไม้ นี่จะมีคือสิมาล้างจะนางทุกคน จะนางนี่ก็เสื้อถุงอันนี้มาเนาะ เอาไปล้างก่อน ถึงเสื้อแล้วเกิดเบิ่งโน่นนะ เออ
ตำมะเผ็ดแล้วมีเอลก็ใช้มะเผ็ดลงไปเนาะ หม้อกำลังฟด
โอ้ชูไข่เอาถุงชื่อก่อน ถุงชื่อไข่ผักก่อน
นี่ทุกคนจะนั่งก็ล้างแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปตำข้าวเบอร์พี่น้องวันนี้เนาะ เดี๋ยวมิเขาจะเป็นผู้ตำเนาะพี่น้อง ผู้ไปตำจะคกง่ายมิตั้งจำบายแม่เมื่อกี้ เอาเบอร์เอาเบอร์
คกตัวห้ามจะเอามาที่ลูกตัวห้ามคกตัวห้ามนะคะ
ตัวห้ามหนะอยู่
บอกให้แล้วผู้เฒ่าแต่ก็บอกให้แล้วชนะก็บอกให้ผู้เฒ่า พ่อฉันนะพ่อ เอาไปเชื่อนะ
เอาซื้อข้าวเบอร์ก่อนนะทุกคนนะ
ก็คืออยากเล่นเชือกนะ ຮອບນີ້ແມ່ນເຮົາໄດ້ຜູ້ຊ່ອຍ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຜູ້ຊ່ວຍเนาะ จะมีกำลังแกงกะมิเพิ่นว่าอยากแกงแล้วก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ มื้อนี้สิกินสีมือมิเท่าแล้วนะ นี่พี่น้อง
แกงหน่อไม้ของเฮากับแม่เฒ่าเพิ่นแกงสุกแล้วนะทุกคนเนาะ บัดนี้เฮาก็มากินข้าวพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงเนาะ แกงหน่อไม้นะมื้อนี้ แล้วก็แกงปลาค่อเนาะ
อร่อย แกงหน่อไม้กะใช้ได้ แซ่บ
เอาอีกเดี๋ยวตัก
อ่อนเนาะ ไม่ค่อย ไม่ค่อย
หนู
หนู นุ่มกว่า
ปลา
ปลาค่อบ่แม่ คิดเอามาตอนแรกนี่ ตอนเช้าจ้อยไป ตอนแลงคิดไป
ปลาค่อเฮ้ย ปลาค่อน้อยเฮ้ย ถ้าลูกเขาลูกค่อ
เชื่อ เชื่อ เชื่อ
ลาแม่กิโลนี้นะล่ะ